สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิต ระบบอีกระบบหนึ่งของ Mitsubishi Outlander ครับ ที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้ตอบลูกค้าได้นะครับ สมมุติว่าเวลาลูกค้าออกรถไปแล้วเขาอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการพับกระจกของตัวรถยนต์ Mitsubishi Outlander ตัวนี้นะครับ อ่ะผมบอกอย่างหนึ่งก่อนนะครับ อ่ารถ Mitsubishi เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลย ก็คือในเมื่อตอนที่เราล็อกรถหรือปลดล็อกเนี่ย กระจกมองข้างเขาจะพับและกางอัตโนมัตินะครับ ในทุกรุ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้คือปลดล็อกนะครับ และเมื่อเราล็อกรถ กระจกพับอัตโนมัติ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากตั้งไม่ให้มันพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถล่ะนะครับ สามารถทำได้ไหมนะฮะ ในรถรุ่นอื่น อาจจะทำได้แต่อาจจะต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่ทางศูนย์บริการทางช่างให้เซตในตัวกล่องให้นะครับ แต่สำหรับ Outlander ผู้ขับขี่ หรือเจ้าของรถเนี่ยสามารถทำได้เองด้วยด้วยความง่ายดาย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เปิดเข้าไปในรถก่อนนะครับ เนี่ยพอกดปลดล็อกกางเลยนะครับอ่าผมสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กดตกลงที่หน้าจอไป <coughs> ทีนี้เข้ามาที่ Setting ครับ เลื่อนขึ้นมาหาคำว่าตั้งค่ารถยนต์นะครับ จะเห็นว่า <coughs> มีให้เราตั้งค่า <coughs> ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูระบบอันนี้ การพับกระจกเนี่ยมันอยู่ในโหมดอื่นๆครับ จะเห็นนะครับว่าจะมีเมนูนี้แหละ พับกางกระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้มันตั้งค่าอยู่ที่พับและกางด้วย keyless operation นะครับ ไม่ว่าล็อกหรือปลดล็อก จะพับและกางอัตโนมัติเลย ผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ อันที่หนึ่งคือไม่พับและกางอัตโนมัติ ก็คือเมื่อเราล็อกรถปลดล็อก มันจะไม่พับเลย ปลดล็อกมันก็จะไม่กาง เราต้องมากดพับเองเมื่อต้องการนะครับ ซึ่งบางคนชอบแบบนั้น เนื่องจากอะไร เวลาที่พับบ่อยๆ กางบ่อยๆ นะครับ อาจจะทำให้เฟืองชุดเฟืองภายในของตัวระบบพับและกางกระจกเนี่ย มันอาจจะเสียหายได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะบางบ้านเนี่ยเขาจอดรถในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวของเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปพับและกางบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเลือกอันแรกคือไม่พับและกางอัตโนมัติเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าเลือกอันนี้ครับ พับและกางด้วยการสตาร์ทรถและประตูคนขับ ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า ไม่พับและกางอัตโนมัตินะครับ เห็นชัดๆเลยว่าโอเคมันเปลี่ยนจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนตั้งค่าใหม่ละ เรามาลองดูกันว่า มันใช้ได้ไหม ผมจะล็อกรถนะครับ ล็อกรถจะสังเกตว่าจะมีไฟขึ้นที่ตัวกระจกหนึ่งครั้ง อ่า ล็อกรถ กระจกไม่พับเห็นไหมครับ เปิดไม่ได้นะฮะ ปลดล็อก อ่า เห็นไหมครับ แสดงว่าเราตั้งค่าสำเร็จแล้ว ทีนี้มาลองดูเมนูอื่นบ้าง ถ้าเลือกที่ว่ามันพับและกางด้วยประตูคนขับการสตาร์ทรถอะไรเงี้ยนะครับ ตั้งค่ารถยนต์ อื่นๆครับ พับกางกระจก <coughs> อ่า เรื่องที่สามครับ พับและกางด้วยการสตาร์ทรถและประตูคนขับ เปลี่ยนแล้วนะฮะ อ่า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาว่าพับและกางด้วยการสตาร์ทรถและประตูคนขับนะครับ โอเค มาลองดูกัน นี่เมนูนี้ พอผมดับเครื่องเปิดประตูคนขับออกมา พับเลย โดยที่ผมยังไม่ได้ล็อกรถเลยนะครับ เนี่ย ผมยังเปิดได้อยู่เลย แต่มันพับแล้ว <coughs> แล้วถ้าผมล็อกนะครับ โอเค ปลดล็อก ปลดล็อกก็ยังไม่กางเห็นไหมครับ ยังพับอยู่ แต่ถ้าผมเปิดเข้ามานั่ง ปิดประตู สตาร์ท กระจกกาง อันนี้แล้วแต่ผู้ขับขี่ชอบเลยว่าอยากได้เมนูแบบไหน อยากให้มันพับและกางในจังหวะไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมอยากได้แบบเนี้ยนะฮะ พอมาสตาร์ทรถมันถึงจะกางให้นะครับ โอเค ผมจะตั้งค่าไว้แบบนี้เลยนะครับ ในรถ test ของเรา พอปิด พอผมดับเครื่อง เปิดประตูคนขับ พับเลย เห็นไหมครับ และมันจะกางออกมาให้ใช้เมื่อเราสตาร์ทรถพร้อมที่จะขับ ผมว่าอันเนี้ย ดีเลยทีเดียวนะฮะ ล็อกรถปกติไป อ่า วันนี้สาธิตเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยว อ่า คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูในแบบอื่นๆอีก <coughs> ขอบคุณครับ